สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องควีนปออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคุณแม่นะคะ ตอนนี้ได้เวลาอาบน้ำน้องสเปซแล้วนะคะ เราพาน้องไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะมาอาบน้ำน้องนะคะ เราก็ต้องมาเตรียมน้ำก่อนจ้านี่ แล้วก็เราก็เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นเลยจ้ะ ปึ๊บโอเคเราก็เปิดน้ำค่ะ ล้างก่อนล้าง ก็ลองน้ำกันไปเลยจ้ะ นี่เขามีที่ปล่อยน้ำด้วยนะ สะดวกสบายมาก อันนี้เราก็ปล่อยน้ำทิ้งก่อน เพราะว่าน้ำรอให้เขา warm up ก็คือให้น้ำอุ่นเนี่ยทำงานก่อน แล้วก็ ล้างน้ำออก เพิ่มลดอุณหภูมิได้เลย ก็คือเด็กนะคะวัยทารกหรือเพิ่งเกิดเนี่ยต้องอาบน้ำอุ่นจะดีกว่า โอเคน้ำพอน้ำเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยเริ่มร้อนเริ่มอุ่นแล้ว เราก็ปิดที่ระบายน้ำออกแบบ จะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยสะดวกสบายมากคือแม่ไม่ต้องก้มลงไปนั่งแบบกับพื้นอะไรอย่างนี้ไม่ต้องก็คือยืนได้เลย มีวางของด้านล่าง นี่นะคะ เราก็เตรียมน้ำมาแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ เพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำก็อุ่นกำลังพอดีไปเดี๋ยวเอาน้องมาอาบน้ำกัน มาแล้วค่ะนี่ น้องสเปซจ้ะได้อาบน้ำแล้วลูกขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการที่ล้างหน้าจ้าตื่นเต็มตัวก่อนใช่ไหมคะลูก นี่ค่ะ วิธีการอาบน้ำเด็กทารกนะคะ เด็กน้อยนะคะ ที่วันพรุ่งนี้จะครบ1 เดือนแล้วนะคะ ขั้นตอนการสระผมนะคะ ถ้าเราถนัดทางข้างไหนเขาสอนมาว่าให้เหน็บเข้าอย่างนี้นะคะ เราก็ค่อยๆนะคะกัน เราก็เริ่มจากการนี่ค่ะ ล้างหัวให้น้องปิดหูด้วยนะคะ ต้องปิดหูสองข้างอย่างนี้นะคะ กันน้ำค่ะแล้วก็ขยี้ผมไปเลย ขยี้ผมนี้ไปเลยนะคะ
เดี๋ยวมอง
มองกล้องเหรอลูกเอ้ยนี่ ค่ะ แล้วเราก็ราดแต่คุณแม่ว่าจะราดตรงนี้เพราะว่า นี่ค่ะ เพราะว่าเราจะได้เอาน้ำไว้อาบน้ำน้องต่อ ฟองน้ำนี้ก็ดีนะคะ นุ่มมาก เหมาะสำหรับแบบเด็กทารก ไม่ระคายเคือง พอเราล้างสะอาดแล้วใช่ไหมคะนี่ จะบอกว่า อุปกรณ์อันนี้นะคะ ดีตรงที่ว่า นี่ค่ะ พอเรา อาบเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องเอาน้องวางก่อน แล้วก็แกะออกนะคะ เช็ดผมค่ะ อันนี้ก็สามารถเอามาลองได้เราไม่ต้อง มาหาโต๊ะแบบให้วุ่นวายนะคะ ตรงนี้สามารถเอาน้องวางแต่งตัวเช็ดตัวอะไรได้เลยนะคะ พอเช็ดเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะอาบน้ำเสร็จแล้วไปกินนมกันต่อนะคะอุ้ยมูแบบหนึ่งลูกแบบขั้นตอนต่อไปเราก็จะอาบน้ำน้องนะคะ พอเราเอาน้องเคลียร์ตรงนี้เสร็จนะคะเราก็เปิดอาบน้ำต่อได้อีกเลยเป็นไงดีไหม ลูกค่อยๆนะคะนี่นะคะจับหัวน้องตรงนี้นะคะ ค่อยๆเอาลง ลงแล้วค่ะเด็กอาบน้ำมีเสียงปกตินะคะลูกชอบลอยน้ำเหรอคะนี่ลูก พลิกจับน้องที่ซอกจักรแล้แล้วพลิกอย่างนี้นะคะ น้องชอบลอยน้ำมาก ชอบลอยน้ำใช่ไหมคะน้องสเปซอุ้ยอุ้ย แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ จบครบตรงนี้ได้เลยว้าว น้องนิดหน่อยเองเพราะน้องหิวนมแล้วใช่ไหมคะลูก โอเค <laughs> ร้องปกติค่ะ ทาโลชั่นค่ะ ทาโลชั่นค่ะผิวจะได้ดีนะคะ ที่ร้องนี่คือหิวนะคะอยากกินจะกินอย่างเดียว โอเคโอเคลูก และที่ขาดไม่ได้เลยมหาหิง เราก็ทารอบสะดือน้องอย่างนี้นะคะ สลัง <laughs> เอ๊ะ โอ้ลูก โอ้นี่ค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะไป เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปนะคะไป นี่ค่ะสำลีใช้อันเดียวกันกับโรงพยาบาลเลยแต่เราสั่งมาเองนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะใส่น้ำต้มสุกนะคะ โรงพยาบาลสอนมาว่าให้ทำแบบนี้ค่ะห้ามจับโดนข้างในที่จะเช็ดตาน้องบีบน้ำต้มสุกให้แห้งนะคะ แล้วก็ปาดตาน้องนี้ค่ะปาดไปเลยทางเดียวทีเดียวด้วยค่ะห้ามปาดซ้ำอย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วทิ้ง เป็นผ้าก๊อซที่เอาไว้สำหรับแบบกวาดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าให้นมแม่ไม่ต้องกวาดแต่แม่ไม่สบายใจกลัวแบบน้องเป็นฝ้าในลิ้นนะคะนี่ออกมาเป็นแบบนี้นี่เลย น้องจะกินอย่างเดียวเลยค่ะทานเก่งมากเลยนะคะลูกอ่ะแป้ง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 ฟันแป้งฟันแป้งฟัน แป้งลิ้นหน่อยอ้าปากลูก โอเคแค่นี้ นะคะใส่ถุงมือแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วค่ะใส่ถุงมือนะคะ ถุงเท้าค่ะ ถุงเท้านะคะใส่ก็คือกันน้องเท้าเย็นเพื่อคือกลัวน้องจะปวดท้องนะคะ ก็ใส่ไว้ให้ความอบอุ่นกับน้องนะคะเพราะว่าตอนน้องอยู่ในท้องก็จะให้ความอบอุ่นเนาะหมายถึงว่าในเขาเรียกอะไรในน้ำค่ำเราก็จะอุ่นๆน้องก็ชอบการห่อตัวหรือแบบ อะไรที่เหมือนแบบการห่อๆอะค่ะโอเคครบสูตรเลยนี่ลูก นี่ค่ะหวีผมค่ะ หวีผมเสร็จจะทานนมแล้วใช่ไหมคะโอ้ยโอ้หิวนมแล้วน้องนะคะเลี้ยงง่ายมากก็คือไม่งอแงไม่อะไรหรอกแต่ถ้าร้องก็คือแค่กินนม กินนมก็คือจบโอเคจบการรีวิวลุกขึ้นค่ะจบการรีวิวการอาบน้ำในวันนี้นะคะก็ขอแนะนำอ่างอาบน้ำดีมากก็คือใช้งานได้ดีมากทั้งอาบน้ำได้วางของได้แล้วก็สามารถแต่งตัวน้องได้เลยในที่เดียวจบนะคะเสร็จแล้วค่ะ หิวนมแล้วไปกินนมกันดีกว่า